นี้ผมจะมาสอนวิธีปริ้นกันนะครับ อย่างแรกก็หารูปที่ตัวเองต้องการกดไปเข้า Google เลยครับ พอกดเข้าแล้วก็พิมพ์รูปที่ตัวเองต้องการได้ พิมพ์รูปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอผมพิมพ์ก่อนนะ เดี๋ยว อ่ะ ผมไม่ อ่ะ อันนี้หรือกัน เอาเป็นจริงจังหรือกันนะครับ ก็พอคุณหารูปที่ต้องการได้แล้วแบบนี้นะครับ ให้คุณกด ตรงนี้เอาไว้ ปุ่มเนี้ย ตรงนี้ ให้คุณจับเมาส์ไว้อะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ คลิกเนี่ย คลิกตรงนี้นะครับ พอ คลิกแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ ให้คุณกดอันนี้นะครับ
ใช่ไหม
อันที่
ต้องให้มีแบบอยู่เนี่ย
อันนี้แหละครับ กดออกไปครับ
อะไรเมย์ เมย์ไม่ตีลูกเอง
ไป กดลงไปเลยนะครับ
ต้องตี
มันก็ขึ้นหน้าแบบนี้ครับ ให้คุณ กดตรงไหนก็ได้ครับ ถ้าคุณอยากทำง่ายๆแบบไม่ตรงเนี้ย ให้คุณกดเซฟตรงนี้ครับ เซฟ ให้คุณกดไปเลยครับ เซฟ แล้วมันก็หายไป ให้คุณกดกากบาทออกไปเลยครับ
ลงมาไง
อ่ะ คุณก็มาหาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ให้เลื่อนไปข้างล่างแล้วคุณก็จะเจอ อันนี้กับเครื่อง จน และคุณก็จะเจออันนี้ ที่มีรูปคุณติด ที่มีรูปที่คุณกำลังติดอยู่นะครับ รูปที่คุณกำลังจะปริ้นอ่ะ ให้คุณกดลงไปเลยตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นให้เก็บกระดาษ กดไปเลยครับ กดไป กดมันไป และพอรูปที่ต้องการ คุณก็ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรูปหน่อยครับ คือตอนนี้ผมก็จะตั้งใจปริ้นอยู่ครับ แต่ผมอยากแค่ทำคลิปสอนครับ ก็จะเป็นรูปนี้แทนนะครับ รูปนี้ เดี๋ยวผมปริ้นก่อน แล้วกดตรงนี้นะครับ ตัวคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดตรงนี้กดพร้อมกันนะครับ ตรงนี้กับตัว P นะครับ กดพร้อมกันนะครับ
โดนพ่อตีอ่ะ
ซึ่งกดไปเลยครับ ผมอ่านไม่ออกครับ ผมเป็นเด็กครับ กดไปเลย พอ
พูดด้วย ใช่ไหมคะ
พอคุณกดไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ให้คุณกด save เลยนะครับ save ไม่ใช่ให้คุณกดปริ้นนะครับปริ้น นี้ครับ อันนี้นะครับ ที่มันขึ้นที่มันมีสีฟ้าติดอยู่ ให้คุณกดไปเลยครับ และเครื่องปริ้นก็จะปริ้นออกมาให้นะครับ นี่ครับ เครื่องปริ้นก็จะปริ้นออกมาให้เราครับ รอแป๊บนึงนะครับ ดูนะครับ นั่น ก็จะได้แล้วครับ คุณอาจจะบอกว่าสีทำไมของผมมันแปลกๆผมไม่มี ผมสีไม่ เพราะผมหมึกหมดนะครับถ้าใครมีหมึก เหมือนถ้าคุณมีหมึกคุณก็น่าจะปริ้นออกมาได้ เหมือนรูปใบนั้นนะครับ ก็จบแค่นี้ครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ แต่ผมจะไปนอนพรุ่งนี้ผมมีกิจกรรมผมต้องไปนอนเร็วๆบ๊ายบาย